สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเล่คลิปนี้เราก็มาดูโพสต์ล่าสุดของ fivb ใน Facebook เลยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการโพสต์ประมวลภาพที่น่าประทับใจของสาวไทย โดยมีการลงภาพสาวไทยอยู่ สาม คนนะครับ ก็คือบิมบีมแล้วก็ผู้ครับ แล้วอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพของกองเชียร์ชาวไทยครับ แล้ว fivb ก็มีการพิมพ์แคปชั่น พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ โดยพิมพ์ไว้ว่าไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านของเรา นี่ก็เป็นโพสต์ล่าสุดของ fivb เลยนะครับ ที่แน่นอนอยู่แล้วว่า fivb ก็จับตาสาวไทยของเราตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการแข่งขันก็ลงสาวไทยของเรารัวๆเลยครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกลงเพจหลักตลอด แล้วอย่างก่อนหน้านี้ที่เราได้รับชมกันไปนะครับ ก็คือมินิซีรีส์ของสาวไทย สี่ ตอน และเหลืออีกหนึ่งตอนที่ตอนนี้เราก็กำลังรอคอยอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เห็นแล้วชื่นใจนะครับ ที่ fivb จับตาสาวไทยของเราขนาดนี้น่ารักมากๆเลยครับ